บทที่แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนชื่อจิ้งเสียงที่เจียงหมิงพูดถึงก็คือหนึ่งในลูกน้องที่คอยรับใช้อยู่ข้างกายเขา เย่เฉินก็ถามอย่างสงสัยว่าทำไมหรือเจิ้งเสียงอยู่บริษัทเดียวกับนายหรือ ใช่เจียงหมิงก็ยิ้มพูดว่าเจิ้งเสียงเป็นหนึ่งในผู้ช่วยของฉันเอง พูดแล้วเขาก็พูดกับเย่เฉินอีกว่านายมาช่วยงานฉันสิไม่ต้องการประสบการณ์ทำงานอะไรหรอกมาช่วยงานทั่วไปเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าก็พอเพราะงานบริการคนอื่นแบบนี้นายถนัดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเงินเดือนก็เดือนละ สามพัน หยวนแจ่มไหม ยกน้ำยกท่ามาเสิร์ฟงั้นหรือ เงินเดือน สามพัน หยวน เย่เฉินก็ยิ้มพูดว่าเงินเดือนสูงขนาดนี้ฉันจะเหมาะกับงานนี้ได้หรือ ไม่ไปดีกว่าว่ะ เจียงหมิงพยักหน้าจริงจังแล้วพูดอย่างเย่อหยิ่งว่าไม่ได้โม้นะโว้ยมาอยู่กับฉันต้องมีสักวันที่นายสามารถทำเงินได้เยอะละน่าอย่างเช่นเจิ้งเสียงถ้าไม่ได้ฉันเขาก็อดตายไปแล้ว พูดไปเขาก็พูดอย่างโอ้อวดอีกว่าเป็นไงสนใจใช่ไหมถ้านายสนใจก็บอกฉันได้เลยฉันพูดเพียงคำเดียววันพรุ่งนี้นายก็สามารถเข้าเริ่มงานได้เลย พอเจิ้งเสียงได้ยินดังนั้นก็ทำหน้าไม่ถูกแต่ก็ไม่กล้าคัดค้านอะไร ยิ่งเมื่อได้ยินคำเชิญของเจียงหมิงเย่เฉินก็ส่ายหัวแล้วพูดว่าขอบใจว่าจานเฮ้ยไม่ใช่ขอบใจเพื่อน แต่ว่าฉันชอบเกาะผู้หญิงกินเสียจนชินแล้วดังนั้นกูไม่เอาดีกว่า ในเวลานี้ใบหน้าเจียงหมิงดูไม่พอใจทันทีแล้วก็พูดอย่างเก็บอารมณ์โมโหว่าเย่เฉินนายนี่มันไม่สนใจความหวังดีของคนอื่นเลยหรือไง ไอ้เราก็อุตส่าห์หวังดีจะหางานให้แล้วนายมาพูดเล่นๆแบบนี้เลยหรือ ในตอนนี้ป้าหลี่เห็นดังนั้นก็รีบพูดว่าเอาเถอะเถอะพวกนายสองคนไม่ต้องต่อปากต่อคำกันแล้วเป็นงานเลี้ยงนัดพบกันดีๆจะดีกว่าพวกนายสองคนมาทะเลาะกันป้าว่าก็ไม่ต้องกินข้าวกันแล้วละพวกนายสองคนจะได้ไม่ต้องหักหน้าเป็นศัตรูกัน เจียงหมิงก็พูดด้วยสีหน้าน้อยใจป้าหลี่ครับแต่ผมหวังดีกับเย่เฉินจริงๆนะครับปกติแล้วผมจะไม่ฝากงานให้ใครหรอกครับถ้าเขายอมลดทิฐิลงหน่อยแล้วมาทำงานกับผมผมก็จะพาเขาหาเงิน พูดไปเจียงหมิงก็มองทุกคนแล้วตั้งใจพูดว่าทุกคนตั้งแต่เด็กจนโตผมก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องมาหลอกลวงทุกคนใช่ไหมบอกทุกคนตามตรงตอนนี้ฉันทำงานเป็นผู้อำนวยการด้านเงินลงทุนของบริษัทแห่งหนึ่งบริษัทกองทุนของพวกเราก็เป็นบริษัทในเครือของหวังกรุ๊ป คำว่ากองทุนทุกคนคงจะเคยได้ยินนะหาเงินได้ง่ายสุดบางครั้งลงทุนไปหนึ่งแสนวันที่สองก็เพิ่มขึ้นมาเป็นแสนกว่าหนึ่งเดือนก็กลายเป็นสองแสนกว่าพวกข้อมูลเงินลงทุนพวกนี้เรามีข้อมูลภายในเยอะมากแต่ปกติจะไม่เผยแพร่ออกไปหรอกมันผิด และไม่พาใครมาทำด้วยแต่เราเพียงสงสารเย่เฉินจริงๆที่ต้องแต่งงานเข้าตระกูลผู้หญิงไปอย่างนั้นก็เลยชี้ทางสว่างให้เขา ทุกคนได้ยินดังนั้นก็มีคนถามว่าพี่หมิงพี่ทำงานด้านเงินลงทุนจริงๆหรือ แล้วพี่ก็จะเปิดเผยข้อมูลให้เราใช่ไหม เจียงหมิงเห็นทุกคนหลงกลก็รีบพยักหน้าแล้วพูดว่าบอกตามตรงว่าในมือฉันนั้นมีข้อมูลภายในจำนวนมากฉันก็ได้เงินมาจากข้อมูลพวกนี้แหละไม่อย่างนั้นแล้วก็คงไม่มีเงินซื้อรถเบนซ์หรอก พูดไปเจียงหมิงก็พูดอีกว่าเออแล้วก็จริงๆแล้วฉันไม่ได้มีรถแค่คันเดียวนะยังมีอีกคันคันนั้นค่อนข้างเรียบง่ายทุกคนคงจะไม่เคยได้ยิน จากนั้นก็มีคนรีบถามขึ้นมาว่ารถยี่ห้ออะไรหรือ ไหนลองว่ามาซิ เจียงหมิงก็ยิ้มพูดว่าโฟล์คสวาเกนแฟตัน พูดจบเขาก็ควักกระเป๋าเอากุญแจรถของหมาจงเหลียงออกมาแล้ววางลงบนโต๊ะยิ้มพูดว่าดูสิด้านบนมีสัญลักษณ์โฟล์คสวาเกนอยู่แล้วก็มีคำว่าแฟตันเป็นภาษาอังกฤษแต่คนที่ไม่รู้เรื่องพวกนี้พอเห็นสัญลักษณ์นี้แล้วก็จะคิดว่ามันเป็นรถราคาถูกหรือไม่ก็มองว่ามันเป็นรถยี่ห้อพัสสาทฉันก็เลยเลือกซื้อรถยี่ห้อนี้เพราะมันดูเรียบง่ายดี จริงๆแล้วตอนที่พูดประโยคนี้ในใจเจียงหมิงก็กำลังเจ็บปวดแสนสาหัส ที่เขาพูดล้วนเป็นสิ่งที่เขาเพิ่งประสบมาเมื่อครู่นี้ เพราะตนเองมองภาษาอังกฤษคำว่าแฟตันไม่ชัดเจนมองแค่สัญลักษณ์ของโฟล์คสวาเกนก็เลยคิดว่ารถคันนั้นเป็นรุ่นพัสสาทก็เลยสอยตูดเข้าให้ ตอนนี้ก็เลยงานเข้ายังขาดเงินล้านกว่าไม่รู้ว่าจะไปหาจากไหน ถ้าแผนที่เขาคิดในวันนี้ยังไม่สามารถหาเงินมาจนครบได้ตนเองก็คงจะจบเห่แน่ๆโอ้โห นั่นรถรุ่นแฟตันจริงหรือนี่ บทที่แปดร้อยเจ็ดสิบสอง มีผู้ชายคนหนึ่งมองออกว่าเป็นกุญแจของรถรุ่นแฟตันพอเห็นด้านบนเขียนว่า ดับเบิลยู สิบสอง ก็รีบพูดอย่างตกใจว่านี่เป็นรถยี่ห้อโฟล์คสวาเกนรุ่นที่แพงที่สุดเลยนี่ตัวท็อปก็ราคาสองล้านกว่าเลยนะถูกขนานนามว่าเป็นรถหรูที่เรียบง่ายที่สุดโหพี่หมิงพี่ซื้อรถรุ่นแฟตันก็เรียบง่ายเสียจริงนะพี่ คนที่นั่งรถคันเดียวกับเจียงหมิงและเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็มีสีหน้าที่ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ พวกเขาไม่คิดเลยว่าเจียงหมิงจะเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องของตัวเองแล้วเอามาคุยโม้ได้ แต่ว่าพวกเขาก็ล้วนเป็นลูกน้องของเจียงหมิงดังนั้นก็เลยไม่กล้าเปิดโปงคำโกหกของเจียงหมิง ตอนนี้เจียงหมิงก็ยิ้มบางๆพลางพูดว่าจริงๆแล้วคนที่ทำธุรกิจด้านการลงทุนก็จะเรียบง่ายแบบนี้แหละเพราะว่างานนี้มันได้เงินเยอะจริงมีคนมากมายอยากจะมาลงทุนกับฉันพอพวกเขารู้ว่าฉันมีข้อมูลภายในและสามารถทำให้เงินมันออกดอกออกผลพวกเขาก็เลยอยากจะมาร่วมด้วย ชายหนุ่มคนนั้นก็พูดอีกว่าเออพี่หมิงรถแฟตันพี่รุ่นนี้กี่สูบหรือครับ เจียงหมิงก็ยิ้มแล้วก็พูดอย่างโอ้อวดว่า โฟล์คสวาเกนแฟตันเป็นรุ่น ดับเบิลยู สิบสอง ก็คือ สิบสอง สูบ ยี่สิบสี่ วาล์วไม่ต้องถามว่าแรงม้าเท่าไหร่และความเร็วแค่ไหนตอบได้สั้นๆว่าจรวดทางเรียบ ไอ้หยา คนนั้นก็อ้าปากค้างพูดว่านี่มันเป็นรถรุ่นท็อปที่สุดของแฟตันเลยนะพี่ราคารวมๆแล้วก็สองล้านกว่าเลยใช่ไหม เจียงหมิงก็ยิ้มโบกปัดไปก็ไม่เท่าไรหรอก พูดไปเจียงหมิงก็พูดอีกว่าจริงๆเมื่อครู่ผมก็ถ่อมตัวกับทุกคนมากไปก็เลยไม่ได้บอกรายได้ที่แท้จริงผมทำงานด้านการลงทุนปกติก็จะทำเดือนละ หนึ่งถึงสอง กองทุนถ้าทำดีๆแต่ละกองทุนก็จะได้เปอร์เซ็นต์เป็นแสนเลยล่ะ มีตอนนี้ก็มีคนรีบถามขึ้นมาว่าพี่หมิงพวกเราก็รู้จักกันมาหลายปีพี่ก็มีทางหาเงินดีๆแบบนี้จะช่วยน้องชายคนนี้หน่อยได้ไหม ผมก็ใกล้จะแต่งงานแล้วแม่ยายจะเอาสินสอดสามแสนหยวนผมจะไปเอาจากไหนได้ ได้แต่ประหยัดจนถึงตอนนี้ก็เก็บเงินได้แสนกว่าแล้วถ้าใช้ระยะเวลาแบบนี้ผมคงจะไม่ได้แต่งงานแน่ๆเย่เฉินรู้จักไอ้คนนี้เขามีชื่อว่าเจ้าโจเย่เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน พอเจียงหมิงได้ยินว่าเขามีเงินเก็บแสนกว่าในใจก็รีบคิดแผนร้ายขึ้นมาทันที อันที่จริงถือได้ว่าเจ้าโจเย่นี่เป็นคนขยันประหยัดมัธยัสถ์มากมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่คนระดับรากหญ้าต้นทุนต่ำเช่นนี้จะเก็บเงินได้หลักแสน ในเวลานี้เจียงหมิงกล่าวอีกทีว่าจะทำธุรกิจด้านการลงทุนในกองทุนจะต้องทำตัวเหมือนเป็นตราชั่งยิ่งลงทุนเยอะเงินที่ได้ก็เยอะตามมาเงินแสนของนายเอามาเริ่มลงทุนมันดูจะน้อยไปหน่อยนะ เจ้าโจยเย่ก็พูดขอร้องว่าพี่หมิงนี่มันก็เงินที่ผมจะต้องเอาไปแต่งงานทั้งหมดแล้วนะพี่มากกว่านี้ผมก็หามาให้ไม่ได้แล้ว พูดไปเขาก็สำลักน้ำลายพูดว่าพี่หมิงบอกตามตรงเด็กกำพร้าอย่างผมกระจอกจะตายแต่เล็กก็ไม่มีพ่อแม่ไม่มีทั้งเงินทั้งความสามารถแถมยังไม่เคยได้เรียนมหาลัยนับว่าเกือบจะเป็นคนไม่รู้หนังสือได้แต่ไปใช้แรงเพื่อหาเงินจากด้านนอกมันไม่ง่ายเลยแถมตอนนี้ผมอยากจะแต่งงานก็ไปสู่ขอไม่ได้ก็ขอร้องพี่เห็นแก่ความน่าสงสารของน้องชายคนนี้ด้วยเถอะครับช่วยผมหน่อยชี้แนะผมหน่อย เจียงหมิงก็แกล้งพูดอย่างลำบากใจไอ้น้องพี่พูดจากใจเลยพี่เลยน่าจะมาลงทุนน่าจะต้องมีเงินทุนด้วยถึงจะทำได้เงินแสนของนายมันน้อยไปจริงๆพี่ไม่มีวิธีอื่นใดให้นายไปลงทุนด้วยได้หรอก พูดไปเขาก็ยกมือคำนับเพื่อขอโทษโทษทีนะไอ้น้องอย่าโทษพี่หมิงเลยนะ บทที่แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ที่เขาทำฟอร์มปฏิเสธเจ้าโจเย่ไปอันที่จริงก็เพราะว่าเจียงหมิงแซงทำเป็นให้มันดูดีมีคุณค่าเท่านั้นเอง เดิมที่เขาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายกองทุนเพื่อหลอกลวงเหยื่ออยู่แล้วก็เหมือนกับพวกบริษัทแชร์ลูกโซ่หรือบริษัทที่กำลังจะเจ๊งสิ่งที่พวกเขาทำได้คือทำทุกวิถีทางเพื่อไปหลอกลวงคนที่ไม่รู้เรื่องหรือคนโลภมาลงทุนในกองทุนที่พวกเขาคุยโวเอาไว้ แต่จริงๆแล้วกองทุนพวกนี้ไม่ได้เงินปันผลหรอกเพราะมันเป็นประเภทขายฝันเมื่อลงทุนไปเงินทุนก็หายเกลี้ยงสักหยวนเดียวก็อย่าหวังจะได้คืน ตอนนั้นมาหลันแม่ยายตัวดีของเย่เฉินก็ไปลงทุนเพราะความโลภแล้วก็ถูกหลอกลักษณะกองทุนแบบนี้แหละเมื่ออ้อยเข้าปากช้างแล้วก็ไม่มีทางที่จะได้กลับคืนมา แต่ทว่าสิ่งที่เจียงหมิงจะทำวันนี้ก็คือ ไม่ใช่จะให้พวกเขามาลงทุนกับกองทุนตนเองอะไร แต่จะหลอกให้พวกเขาเอาเงินมาให้ แล้วตนเองแสร้งทำเป็นตัวแทนในการลงทุนแทนพวกเขา จากนั้นนี้เจียงหมิงก็จะเอาเงินของคนเหล่านี้ไปช่วยวิกฤตในชีวิตตนเอง เจ้าโจยเย่ได้ยินเจียงหมิงปฏิเสธดังนั้น ก็ร้อนรนจนจะร้องไห้เขาจนมานานอยากหาเงินจนแทบบ้าเดิมทีนึกว่าเจียงหมิงจะสามารถพาตัวเองไปหาเงินได้ แต่ไม่นึกเลยว่าเขากลับดูถูกว่าตนเองนั้นมีเงินน้อย ดังนั้นเขาก็เลยได้แต่ขอร้องว่าพี่หมิงขอร้องละพี่ช่วยน้องคนนี้ด้วยเถอะไม่งั้นผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วเหมือนกัน เจียงหมิงเห็นว่าปลากินเหยื่อแล้ว ก็รีบแสดงละครต่อไปว่าไอ้น้องไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากช่วยนายนะแต่เป็นเพราะว่าเงินของนายมันน้อยไปจริงๆมันดำเนินการยาก พูดแล้วเขาก็เหมือนจะคิดอะไรออกแล้วก็ตาเป็นประกายพร้อมพูดว่าเออแต่พี่มีวิธีที่จะช่วยนายได้อยู่บ้าง เจ้าโจเย่ก็รีบถามว่าวิธีอะไรครับ พี่หมิงรีบพูดสิครับ เจียงหมิงก็รีบพูดว่าเป็นอย่างนี้พี่รู้จักคนที่ทำเกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้ทางอินเทอร์เน็ตขอเพียงนายให้บัตรประชาชนก็สามารถกู้เงินมาได้เงินแต่ละก้อนถึงแม้มันจะไม่มากแต่ถ้าไปกู้จากแหล่งดีๆแล้วก็ยังรวบรวมเป็นเงินก้อนใหญ่ได้อยู่เหมือนกันอย่างน้อยก็ต้องกู้สี่ถึงห้าแสนแล้วบวกกับเงินหนึ่งแสนของนายอย่างน้อยนายก็จะมีเงินลงทุนหกแสนแล้วเงินหกแสนนี้ถ้าเอาไปลงทุนในกองทุนอาทิตย์เดียวเพิ่มเป็นสองเท่าไม่มีปัญหาแน่ พอเจ้าโจเย่ได้ยินดังนั้นก็ตื่นเต้นจนสะอื้นขึ้นมาโดยไม่คิดไตร่ตรองให้ดีซะก่อนพลางกล่าวว่าพี่หมิงงั้นก็ทำอย่างที่พี่ว่าก็แล้วกันรบกวนพี่แนะนำแหล่งกู้เงินออนไลน์ด้วยครับพี่ เจียงหมิงก็ยิ้มยิ้มเดี๋ยวพี่จะแนะนำแอปพลิเคชันกู้เงินให้ เจ้าโจเย่ก็พูดอย่างซาบซึ้งว่าพี่หมิงผมไม่รู้ว่าจะขอบคุณพี่อย่างไรดีพี่เป็นผู้มีพระคุณกับผมเหมือนพ่อแม่คนที่สองของผมเลยครับ เดิมที่เขาก็เป็นเด็กกำพร้าไม่เคยได้เรียนหนังสือเป็นคนไม่รู้หนังสือกว่าจะหาเมียมือแปดมาได้ก็ไม่ง่ายตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องแต่งงานแต่แม่ยายก็ปากแข็งไม่ยอมวันเวลาก็ใกล้เข้ามาแล้ว ดังนั้นเขาเลยไม่มีวิธีอื่นได้แต่เอาความหวังทั้งหมดไปฝากไว้กับตัวเจียงหมิง เจียงหมิงก็มองท่าทางแบบนี้ออกก็เลยจะหลอกเขาให้เขาไปกู้เงินมาก่อนพอกู้เงินมาหลายแสนแล้วแล้วก็รวมกับเงินทุนเดิมที่เขามีอยู่แล้วแสนกว่านั้นเข้าด้วยกันแบบนี้เขาเพียงคนเดียวก็มีเงินมาช่วยแก้ปัญหาให้ตนเองได้แล้วถึงหกแสน ถ้าหากว่าตนเองสามารถหลอกได้สองคนโดยรวมก็จะสามารถแก้ปัญหานี้ได้แล้ว ส่วนเจ้าโจเย่อนาคตจะถูกบริษัทปล่อยเงินกู้ตามค่าเอาหรือเปล่าก็ไม่เกี่ยวข้องกับตนเองแล้วใครให้มันโง่เองล่ะ ถูกหลอกก็สมควรแล้ว ในตอนนี้มีเพื่อนๆของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วยกันได้ยินว่าเงินหกแสนสามารถเพิ่มเป็นเท่าตัวในอาทิตย์เดียวก็เริ่มสนใจกันขึ้นมา มีคนบอกว่าพี่หมิงธุรกิจแบบนี้พาผมทำด้วยคนสิพี่ เจียงหมิงก็ตั้งใจพูดว่าขอเพียงนายมีเงินมาก็สามารถพานายไปหาเงินได้แล้วแต่ถ้าไม่มีเงินทุนก็ทำตามแบบเจ้าโจเย่ก็ไปหากู้เงินจากออนไลน์มาก่อนพอหาเงินมาได้ก็ค่อยเอาเงินไปคืนหนี้เขาเรียกว่ายืมแม่ไก่ให้มาออกไข่ บทที่แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่ออีกคนได้ยินคำคมคำนี้ก็พูดว่าพี่หมิงผมด้วยเอาผมไปลงทุนด้วยอีกคน ป้าหลี่ก็ไม่ได้พูดอะไรมาตลอดแต่พอได้ยินถึงจุดนี้เธอก็พูดอย่างกังวลว่าเจียงหมิงตอนนี้ข่าวเขาก็เสนอข่าวพวกแหล่งเงินกู้นอกระบบดอกเบี้ยสูงอยู่นะดอกเบี้ยของมันนั้นสูงจนน่ากลัวป้าว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยนะ เจียงหมิงไม่คิดเลยว่าว่าป้าหลี่จะมาทำเสียแผนตนเองแบบนี้ จากนั้นเขาก็รีบพูดว่าป้าหลี่ครับพวกแพลตฟอร์มที่ป้าพูดถึงนั้นดอกเบี้ยมันสูงจริงครับแต่แพลตฟอร์มที่เพื่อนของผมดูแลอยู่นั้นเป็นไปอย่างถูกต้องครับดอกเบี้ยไม่ได้สูงขนาดนั้นเมื่อเทียบกับดอกเบี้ยที่ได้รับจากเงินปันผลกองทุนแล้วดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเงินกู้มันน้อยนิดไปเลยครับ นิ่งไปครู่หนึ่งเจียงหมิงก็พูดอีกว่าจริงๆโดยปกติแล้วผมจะไม่ทำเรื่องแบบนี้หรอกนะครับเสียแรงเปล่าๆไม่มีความหมายอะไรแต่ว่าเห็นแก่พี่น้องที่เติบโตมาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าผมทนที่จะเห็นพวกคุณลำบากกันอีกไม่ได้แล้วดังนั้นมีอะไรช่วยได้ก็ช่วยกันแค่นั้นครับ เจ้าโจยเย่ก็รีบพูดว่าพี่หมิงพี่ไม่ต้องสนใจอย่างอื่นครับพี่รีบเอาชื่อแอปพลิเคชันที่ใช้กู้เงินมาให้ผมเลยครับผมจะรีบไปกู้เงินเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็จะรวบรวมให้พี่เลย เย่เฉินที่เงียบมาตลอดในตอนนี้ก็มองเจียงหมิงแล้วก็ถามอย่างสนใจว่าเจียงหมิงเมื่อครู่นายบอกว่าทำงานอยู่ในบริษัทในเครือของตระกูลหวังใช่ไหมแต่เท่าที่ผมรู้มาตระกูลหวังไม่เคยทำธุรกิจเกี่ยวกับเงินกองทุนอะไรเลยนะ เจียงหมิงก็สีหน้าเปลี่ยนแล้วพูดว่าเย่เฉินไม่ใช่ผมดูถูกนายนะกิจการตระกูลหวังมีมากมายมีกิจการแทบทุกสาขาไม่มีอะไรที่พวกเขาไม่ทำหรอกกระจอกอย่างนายจะไปรู้อะไร เย่เฉินก็ไม่โกรธแล้วก็ยิ้มถามว่างั้นก็ลองบอกมาดูสิว่าบริษัทชื่ออะไร เจียงหมิงก็บอกว่าบริษัทผมชื่อว่าบริษัทกองทุนประกันการลงทุนหัวซิน พูดไปเจียงหมิงก็รีบควักเอานามบัตรของตนเองมาด้านบนประทับตราบริษัทและตำแหน่งของเจียงหมิงที่เป็นตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการกองทุน เย่เฉินก็รู้สึกว่าบริษัทกองทุนประกันการลงทุนหัวซินทำไมมันชื่อคุ้นๆ พอคิดดูดีๆเขาก็นึกออกนี่มันก็คือบริษัทที่แม่ยายตนเองเคยถูกต้มจนเกือบเปื่อยไปเมื่อคราวก่อนไม่ใช่หรือนี่ เจ้าของบริษัทมีชื่อว่าโจหัวซินคนหนุนหลังก็คือหงห้า โจหัวซินจะหลอกเอาเงินที่มาลงทุนกับบริษัทตนเองโดยเฉพาะลงทุนไปก็ไม่ได้คืนผู้ลงทุนที่ได้รับความเสียหายมาโวยวายหน้าบริษัทก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่ามีหงห้าคอยช่วยอยู่ก็เลยไม่มีใครกล้าทำอะไรโจหัวซินได้ ไม่คิดเลยว่าเจียงหมิงคนนี้จะทำงานให้กับบริษัทหลอกลวง แต่ครั้งก่อนที่ตนเองไปช่วยแม่ยายทวงเงินมา ก็ไม่เห็นเจียงหมิงอยู่ด้วยนี่นา ถ้าตอนนั้นไอ้หมอนี่เห็นตนเองแล้วก็ เมื่อเจอตนเองวันนี้ป่านนี้ก็คงจะต้องนอบน้อมจนแทบคุกเข่าไปแล้วละมั้ง พอคิดถึงจุดนี้เขาก็มองเจียงหมิงอย่างสนใจแล้วถามอย่างสงสัยว่าเจ้าของบริษัทของนายชื่อว่าโจหัวซินใช่ไหม แต่เขาเหมือนจะไม่ใช่คนตระกูลหวังนะ นี่นายมั่วหรือเปล่าเนี่ย เจียงหมิงก็ไม่นึกเลยว่าเย่เฉินจะรู้จักบริษัทตนเอง แถมยังรู้จักชื่อเจ้านายของตนเองอีกด้วย ในใจเขาก็เริ่มกังวลขึ้นมา ถ้าหากว่าเย่เฉินรู้จักบริษัทตนเองแล้วก็ งั้นเขาก็ต้องรู้แน่นอนว่าบริษัทตนเองทำงานเกี่ยวกับอะไร และคงรู้ว่าที่ตนเองพูดกับเจ้าโจเย่นั้นล้วนเป็นการหลอกลวง ตอนนี้ในใจเจียงหมิงก็กังวลมากในตอนที่ไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไรนั้น เจ้าโจเย่ที่อยู่ด้านข้างก็โมโหใส่เย่เฉินทันที พลางดุไปว่าเย่เฉินนายหมายความว่าไง พี่หมิงเขาอุตส่าห์ใจดีจะพาพวกเราไปหาเงินนายมาสงสัยอะไรที่นี่ หรือคิดว่าพี่หมิงไม่พานายไปหาเงินก็เลยไม่พอใจใช่ไหม เย่เฉินก็มองเจ้าโจอย่างแปลกใจ แล้วก็ยิ้มในใจไอ้โง่เง่าคนนี้เนี่ยโง่จนฉุดไม่อยู่จริงๆตัวเองไม่มีความรู้แทนที่จะคอวยอ ไม่รู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะกูก็ใจดีจะดึงมึงออกมาจากหลุมพรางแต่มึงกลับสะบัดมือกูทิ้งแล้วจะกระโดดลงหลุมอีกไอ้เชี่ย ในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นก็ตามใจมึงเถอะ ดังนั้นเขาก็รีบพูดกับเจียงหมิงว่าฉันอาจจะจำผิดไปช่างแม่งเถอะโทษทีว่า บทที่แปดร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ไหนแต่ไรมาเย่เฉินก็ไม่อยากเป็นคนดีเท่าไรนัก บางครั้งเขาเห็นคนอื่นน่าสงสารก็เลยอยากจะช่วย แต่อย่างน้อยฝั่งตรงข้ามก็ต้องรู้ผิดชอบชั่วดีบ้าง ถ้าอีกฝั่งไม่รู้ผิดชอบชั่วดีบ้าง เขาก็คงไม่ช่วยหรอกเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่ง แล้วเอากระดูกไปแขวนคอทำไม บางคนก็ดื้อรั้นไม่สู้ให้เขาได้ไปลองลิ้มรสชาติของผลลัพธ์ที่ตนเองก่อขึ้นเองดีกว่า เพราะถึงอย่างไรเขาก็ทำตัวเองอนาคตพอตกหลุมพรางแล้วต้องมานั่งโอดครวญเช่นนั้นก็ไม่มีใครช่วยได้ ดังนั้นเขาก็อยากจะเปลี่ยนเรื่องคุยไปเลยดีกว่า แล้วพูดว่าถ้าพวกคุณอยากจะศึกษาธุรกิจด้านการเงินกัน เดี๋ยวไว้ค่อยสร้างกลุ่มคุยกันทีหลังก็แล้วกัน วันนี้เรามาเชิญป้าหลี่กินข้าว ตั้งนานแล้วยังไม่ได้สั่งอาหารเลย เจียงหมิงก็อารมณ์ดีขึ้นมาพูดยิ้มตาหยีว่ามามามาเอาเมนูอาหารให้ป้าหลี่เลยให้ป้าหลี่เป็นคนสั่ง ป้าหลี่ก็รีบโบกปัดแล้วพูดว่าไม่ต้องไม่ต้องป้าไม่เคยมาสถานที่ดีๆแบบนี้จะให้สั่งอาหารป้าสั่งไม่เป็นหรอกพวกเธอหนุ่มๆสาวๆก็สั่งกันเลยเถอะ เจียงหมิงก็รับเอาเมนูมาเองแล้วยิ้มพูดว่างั้นก็ให้ผมสั่งแล้วกันครับ จากนั้นเขาก็เรียกพนักงานมาทันทีแล้วพูดว่ามาสั่งอาหาร พนักงานก็เข้ามาเจียงหมิงก็รีบสั่งอาหารแต่ครั้งนี้เขามีแผนอยู่อาหารที่สั่งก็เอาแพงๆทั้งนั้น อย่างแรกก็สั่งหอยเป๋าฮื้อให้ทุกคนคนละตัวเมนูนี้ก็มีราคาคนละ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด หยวน เจ้าโจเยโว่เหลือบไปเห็นเมนูก็ตกใจพูดว่า โหพี่หมิงเมนูนี้มันแพงไปหน่อยหรือเปล่าพี่ แค่เมนูนี้เมนูเดียวก็จะสองหมื่นแล้วนะ พวกเรา จ่ายไม่ไหวหรอกพี่ เนื่องจากอาหารมื้อนี้เจียงหมิงเสนอว่าจะจ่ายเองครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งก็ให้ทุกคนหารกันก็คือว่าทุกคนจะต้องควักจ่ายเหมือนกัน เพียงแต่ก่อนหน้านี้เขาบอกไม่หมดก็เท่านั้นเอง แต่ว่าอาหารมื้อนี้มันแพงมากต่อให้เจียงหมิงออกเงินไปครึ่งหนึ่ง ส่วนที่เหลือนั้นสำหรับคนอื่นๆแล้วก็ต้องจ่ายเยอะอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เจียงหมิงก็มองเจ้าโจเยโว่ด้วยสีหน้ารำคาญ แล้วพูดว่า ถึงว่าละว่าที่แม่ยายของเองถึงได้ไม่ยอมลดค่าสินสอด ก็เพราะแกแม่งขี้เหนียวอย่างนี้นี่เอง แค่ออกมากินข้าวก็ตกใจขนาดนี้แม่ยายเองเลยต้องเอาสินสอดเยอะๆเผื่อลูกสาวเขาจะได้ไม่ลำบากไงล่ะ ถ้าวันนี้ต้องเชิญแม่ยายเองมากินข้าว แล้วเองตกใจจนไม่กล้าสั่งอาหาร แล้วจะทำอย่างไร พวกเขาจะมองแกยังไงเฮ เจ้าโจยเย่ก็น่าเสียแล้วก็พูดอย่างกลุ้มใจว่า พี่หมิงผมไม่ได้มีเงินแบบพี่บอกตามตรงตอนนี้ผมใช้อาทิตย์ละหนึ่งร้อยหยวนเพื่อประหยัดเงินทุกวันนี้ก็กินหมั่นโถกับน้ำดื่มฟรีในบริษัททุกวัน แม้แต่กาต้มน้ำร้อนผมยังอดใจไม่ซื้อเลย เจียงหมิงก็พูดเสียงเย็นว่า ถึงว่าเองถึงได้จนนักก็ความคิดแบบเองนี้ไม่ยอมเสียเงินซื้ออะไรเลยแบบนี้ จะไปหาเงินได้อย่างไรจนกว่าแกคงไม่มีอีกแล้ว เงียบไปพักหนึ่งแล้วเจียงหมิงก็พูดว่าเงินมันเป็นยังไงรู้ไหม มันต้องใช้จ่ายถึงจะได้มันมาอีก ถ้าไม่ใช้จ่ายแล้วจะเป็นไง ใส่ไว้ในกระเป๋าก็เป็นแค่กระดาษ เอาไว้ในธนาคารก็เป็นแค่ตัวเลข อีกอย่างพี่ก็ได้บอกเองแล้วว่าจะช่วยหาเงิน ถ้าเองมาทำเป็นไม่ยอมกับค่าอาหารแค่นี้ งั้นพี่ก็ไม่คบค้าสมาคมกับแกแล้วละ โทษทีนะ พอเจ้าโจเย่ได้ยินดังนั้นก็รีบหุบปากของตนเองทันที เขาได้เอาเจียงหมิงเป็นคนที่จะช่วยชีวิตเขาแล้ว ดังนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ตามเขาก็จะไม่หักหน้าเจียงหมิงเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นละก็ชีวิตของตนเองก็จะไม่มีความหวังอะไรอีกเลย ตอนนี้คนอื่นๆก็รู้สึกว่าอาหารที่เจียงหมิงสั่งไป ราคามันสูงไปแต่พอได้ยินคำที่เขาสั่งสอนเจ้าตัวเย่แล้ว ทุกคนก็ไม่อยากจะส่งเสียงอะไรออกมาอีก ล้วนรู้สึกว่าเขาก็ได้ออกเงินไปครึ่งหนึ่งแล้ว ส่วนที่เหลือก็ให้ทุกคนออกถ้าทุกคนยังบอกว่าจนอีกละก็ก็จะเสียหน้าไม่น้อย ในตอนนี้เจียงหมิงก็พูดกับพนักงานว่ากุ้งมังกรหนักห้ากิโลกรัมเอามาให้พวกเราหนึ่งตัว พนักงานก็พยักหน้าแล้วพูดว่าคุณผู้ชายครับกุ้งมังกรอย่างดีของเราที่นี่ราคาต่อกิโลกรัมก็สูงกว่าที่อื่นๆไม่ทราบว่าจะรับไหมครับ